แก้ทุกข์อะแต่ไม่รู้ทุกข์ที่ไหนก็ไม่รู้ละ มันก็แก้ของมันแต่ไอ้ตัวรู้อะมันมารู้ที่ตัวที่แก้หรือเปล่า
มันก็รู้ไม่ตรงสิอาจารย์
ก็ใช่ที่มันโตมันรู้ไม่ตรงที่ เหมือนเกาไม่ถูกที่คันอะแล้วมันจะหายคันเลย
ครับ ครับ
เพราะนั้นให้เกาถูกที่คันมันคันที่ไหนมันทุกข์ที่ไหนมันปวดมันเมื่อยที่ไหน
แก้ที่นั่น
มันจะแก้ทุกข์ยังไงต้องไปรู้ที่มันเป็น เรียกว่ารู้สมุฏฐานของมันน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ก็ทำไปเปลี่ยนแก้ไปแต่ไม่รู้หรอก
ครับ
อย่างนี้มันคล้ายๆกับแก้ไม่ตรงจุดของมันเกาไม่ถูกที่คัน ไม่ตรงประเด็น
ครับ
แล้วจะไปแก้ทุกข์ก็แก้ไปมันก็แก้นะจะรู้หรือไม่รู้มันก็แก้ ปวดหลังปวดเอวปวดขาปวดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนมันก็แก้ของมัน มันแก้ทุกข์ของมันแต่ธรรมชาติที่รู้ว่ามีไหม
มันแก้ไม่ได้อะอาจารย์ถ้าเป็นแบบนี้
มันแก้อยู่นะแต่ตัวรู้ว่ามีหรือเปล่า
ครับ
ถึงไม่มีมันก็เปลี่ยนมันก็แก้ทุกข์ของมัน
อืม
เข้าใจประเด็นนี้ไหม
เข้าใจครับ
มันเปลี่ยนแก้ของมันแต่ตัวรู้ว่ามีหรือไม่มี มันเปลี่ยนมันแก้ทุกข์ของมันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ธรรมชาติที่ไปรู้ว่ามีหรือไม่มีตรงนี้เท่านั้นแหละที่เรามาฝึกอะมาฝึกไอ้ธรรมชาติที่รู้นะ
ครับ
เพราะว่ามันก็ทำของมันอยู่แล้วมันเปลี่ยนมันแก้ของมันอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ธรรมชาติที่รู้มีไหม ตัวปัญญาที่จะมารู้ตัวเนี้ยมีไหมหรือว่าสติระลึกรู้ได้ไหม เรามาฝึกตัวนี้นะอาตาปีสัมปชาโนสติมา
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วมันอยู่ที่ไหนอะ ทุกข์อะแต่ละอย่างอะ หรือรูปอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนอะ กลับมาตรงนี้อีกนิดหนึ่งถ้าหากว่ารู้รูปยืนเดินนั่งนอนเนี่ยถ้ารู้อยู่ที่ใจอะ
ครับ
มีไหมเอาอย่างเช่นความรู้สึกรู้ในรูปที่นั่ง รู้อยู่ที่ใจหรือรู้อยู่ที่กาย
อ่า ถ้าก่อนที่อาจารย์จะพูดอ่ะ ผมรู้อยู่ที่ใจ
มันรู้ไม่ถูกจุดมันหรอก
มันชัดมากเลยพออาจารย์อธิบายให้ผมฟังเนี่ยผมถึงรู้ไงว่าไอ้รู้อยู่ที่กายกับรู้ที่ใจเนี่ย
แก้ไม่ถูกจุด
มันคนละอย่างกัน
ก็นั่นสิความรู้สึกอ่ะ
ครับ
มันคือมโนวิญญาณรู้
ครับ
แต่รู้ตัวนั้นอ่ะมันรู้อยู่ที่กายหรือรู้อยู่ที่เวทนา
ครับ ครับ
เห็นไหมมันต้องมารู้ที่ตัวสมุฏฐานที่มันเป็นที่มันเกิด
ครับ
เห็นไหมแต่ถ้ารู้อยู่ที่ใจอ่ะ มันไม่รู้กายอ่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันนิ่ง
มันไม่ใช่ความรู้สึกตัวที่มาความรู้สึกตัวที่มารู้รูปที่นั่งนอนยืนเดินนะ
ๆมันเหมือนมันใช้สัญญารู้อะอาจารย์
มันรู้ด้วยสัญญา
ครับ
มันจำได้พอฟังมาแล้วจำได้
ครับ
และสัญญามันก็เกิดกับจิตทุกดวงนั่นแหละแต่มันไม่ได้ออกมารู้ที่กาย
ครับ
ไม่ได้ออกมารู้ที่รูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดิน
อ๋
คนที่ทำสมาธิมามากๆเป็นอย่างนี้แหละ แล้วตัวเองก็สำคัญว่ารู้ มีความรู้สึกตัวรู้รูปนั่งรูปนอนรูปเดินรูปเดิน แต่จริงๆมันไม่ได้รู้หรอกมันรู้ด้วยสัญญามันจำได้ ไม่ใช่รู้ด้วยสติปัญญา มันต่างกันไหมเนี่ย
ต่างกันนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นไอ้รูปยืนเดินนั่งนอนมันไม่ใช่รู้อยู่ในใจไม่ได้รู้แบบสัญญา แต่ความรู้สึกตัวที่มารู้รูปยืนเดินนั่งนอนมันต้องรู้ที่กาย
ระลึก
ในบาลีท่านบอกว่าในสติปัฏฐานนะ เธอตั้งกายไว้โดยอาการอย่างใดอย่างใดให้รู้กายนั้นโดยอาการอย่างนั้นอย่างนั้น เห็นไหมอย่างนั่งท่าไหนก็ให้รู้ท่านั้นกายก็คือรูปกาย
ครับ ครับ
ความรู้สึกตัวก็มารู้รูปที่นั่ง
ครับ
มันมีสองอย่างนะความรู้สึกตัวเป็นนามธรรม
ครับ
และรูปที่นั่งก็เป็นรูปธรรม ต้องมาคู่สองอย่างนี้แต่ถ้ามาอย่างเดียวอ่ะมารู้รูปที่นั่งแต่รู้ที่ใจอ่ะ
มันก็เป็นนามไป
มันเป็น อะไรอ่ะสัญญามันจำได้แต่นั้นเองมันไม่ได้สติปัญญามารู้
บัญญัติ ครับ
เพราะฉะนั้นสติปัญญาที่มารู้เนี่ยมารู้กายที่กำลังนั่งรูปกายตรงนี้ ความรู้สึกคือใจอ่ะออกมารู้กายที่นั่งเหมือนมารู้ทุกขเวทนาที่ปวดที่เมื่อยมารู้ที่กาย ใช่ไหม เนี่ยต้องทำความเข้าใจว่าเขารู้ที่ไหน ต้องอันนี้ก่อน
ผมฟังอาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ย ทำให้ผมอะเข้าใจตัวเองและอาจารย์ก่อนหน้านั้นน่ะผมเคยเป็นอย่างที่อาจารย์บอก ผมรู้ทุกอย่างรู้เดินรู้ยืนรู้นั่งรู้นอน จริงๆแล้วผมไม่รู้อะไรเลย
รู้ที่ใจ
ผม รู้ที่ใจอย่างเดียวเลย
นั่นแหละผม
มันใช้สัญญาอย่างเดียวเลยโดยที่ ผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจผมคิดว่าสิ่งที่ผมรู้นั่นแหละคือมันถูก พอมาฟังอาจารย์พูดเนี่ย
นี่มันรู้โดยการจำได้หมายรู้สัญญา
พอมาฟังที่อาจารย์พูดอย่างเงี้ยอย่างตอนแรกที่อาจารย์ถามผมว่ารู้ไหมรูปนั่งเป็นไงผมบอกผมก็รู้แต่ผมรู้ที่ใจแต่พอฟังอาจารย์พูดเนี่ยผมก็พยายามเอามันออกมาอย่างที่อาจารย์บอกคราวนี้ผมเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อแล้วนั่งเนี่ยลักษณะมันจะมีช่วงขาที่มันรู้สึกปวดรู้สึกเมื่อย อันเนี้ยมันรู้ที่กายแล้วอาจารย์โดยที่ตัวใจเนี่ยมันเป็นตัวรับรู้
ใช่
จากเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
มันไม่ใช่รู้ที่ใจแต่ใจมารับรู้ที่กายรูป
ครับ ว่ากายมันปวดเมื่อย
มันต้องมารู้ที่กายสิเพราะทุกข์มันอยู่ที่กาย
ครับ
และก็รูปนั่งนอนยืนเดินมันก็คือเป็นรูปกาย และความรู้สึกคือทางใจออกมารู้ที่กาย
ครับ แสดงว่าผมนี่ไม่เคยรู้อะไรเลยนะเนี่ย
ก็รู้แบบสัญญาไงจำได้หมายรู้แต่มันไม่ได้รู้ด้วยสติปัญญา ไอ้สัญญาเนี่ยมันรู้จำอย่างเดียวแต่มันไม่รู้แบบสติปัญญารู้หรอก ถ้าหากว่าเป็นสติปัญญาที่ระลึกได้ก็ระลึกที่กายแต่มันยังไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรเท่านั้นแหละ แต่เมื่อไหร่มันมีสัมปชัญญะหรือปัญญาเกิดร่วมด้วย มันจึงมารู้ว่าเป็นรูปอะไรอ่ะรูปแต่ละรูปก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
เช่นเวลานั่งความรู้สึกตัวก็มารู้รูปที่นั่ง
ครับ
ใจก็ออกไปรู้อารมณ์นั้น
ครับ
ไม่ใช่อยู่ที่ใจหรอกแต่ใจออกมารู้อารมณ์นั้น แต่ทำไมมารู้ที่ใจรู้ไหม ที่ว่าเป็นรูปยืนเดินนั่งนอนอ่ะ เกี่ยวกับสมาธิ ถ้าคนทำสมาธิมามากๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละไม่ออกมารู้ที่กาย
ครับ
แม้แต่เวทนาปวดเมื่อหิวกระหายหนาวร้อนมันก็รู้ที่ใจ เนี่ยเกิดจากสมาธิที่จิตรวมตัวอยู่ แต่เมื่อไหร่สมาธิมันคลาย แล้วก็ออกมารู้ที่กายเวทนาได้ตรงนี้มันถึงจะต่างกันมันไม่ใช่รู้ที่ใจอย่างเดียวแต่ความรู้สึกอะใจอะออกมารู้ที่กายออกมารู้ที่ทุกขเวทนา ปวดเมื่อหิวกระหายหนาวร้อนมันจึงรู้สองอย่าง ต่างกันเนี่ยอยู่รู้ที่ใจกับรู้ที่กาย หรือรู้ที่เวทนาเนี่ย
อาจารย์พูดจนผมจำตอนที่ตัวผมล็อกได้ อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะมันรู้แค่ที่กายว่านั่งอยู่แต่พอสมาธิมันลดลงใช่ไหมมันถึงมารู้ที่กายว่ามันปวดเมื่อยที่ผมเล่าให้อาจารย์ฟังอะ
ใช่
มันถูกสมาธิข่มไว้หมดเลยอาจารย์
มันข่มไว้หมดแล้วก็ตัวสมาธิตัวเนี้ยมันมีสุขเป็นเหตุใกล้
ใช่อาจารย์
ไอ้ทุกข์มันจึงไม่ปรากฏ แต่พอ สมาธิมันลดลงมันคลายตัว
คราวนี้ละทุกข์หนักละ
ตอนนี้มันถึงออกมารู้ทุกข์
ครับ
ปวดเมื่อหิวกระหายหนาวร้อน
ใช่ใช่อาจารย์พูดเนี่ยผมนึกภาพออกเพราะว่าผมเคยเป็นแบบนั้น อาจารย์พูดตรงประเด็นมาก
ก็พูดตรงอะดีแต่ว่าคนฟังจะเอาไปใช้ตรงประเด็นหรือเปล่า
ผมรู้หลักแล้วอาจารย์ ที่เหลือก็คืออยู่ที่ตัวผมแล้วอาจารย์
ก็ใช่เพราะว่าผมเป็นเพียงมัคคุเทศก์
ครับ
ตัวที่ท่านจะเรียนรู้ท่านต้องเอาความเข้าใจเนี่ยไปใช้ เขาเรียกว่าฟังเข้าใจนำไปใช้ถูก
ครับ
แล้วมันถึงจะพัฒนาหรือเจริญ
มันเหมือนเส้นผมบังภูเขาอะอาจารย์ไอ้รู้กายกับรู้ใจเนี่ย
มันเกิดจากสมาธิ
ครับ
ถ้าคนที่ไม่เป็นสมาธิไม่เป็นอย่างนี้หรอก
อ๋ออย่างนี้ไงอาจารย์
อย่างนี้ไม่มีสมาธิที่ไปกดข่ม
ครับ
เพราะว่ามันจะมี ฟุ้งซ่านคิดนึกปรุงแต่ง
ครับ
ทุกขเวทนาปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อน
ครับ
มันจะมีทุกอย่างทุกรูปแบบที่เป็นปกติธรรมดา แต่ทีนี้คนที่ไปทำสมาธิอ่ะมันไปรวมไปนิ่งไปควบคุมบังคับอยู่ที่เดียว มันทำให้เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป มันไม่ปกติธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนที่ เราไม่ได้ปฏิบัติแบบนี้หรือว่าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติแบบนี้ มันทำให้สภาพจิตเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ
มันเสียเลยเหรอครับอาจารย์
อ้าวพอมันไปรวมอยู่ที่ใจแล้วไปรู้อยู่ที่ใจแล้วเนี่ยมันไม่รู้ออกมาที่กายเนี่ย สภาพจิตตรงนั้นน่ะมันเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป แต่เราคิดว่ามันไม่เสียคิดว่ามันดี
ใช่ผมคิดว่า
มีสาระจะนำประโยชน์มาให้ ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ความหมายนั้นเลย เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ ธรรมชาติที่มันเคยรู้อ่ะมันกลับไม่รู้อ่ะมันเสียแบบนั้น
อืม
ไม่ใช่เสียหายอะไรมากหรอกแต่มันสภาพจิตน่ะมันเสียความรู้สึกที่จะ
รับรู้
รับรู้คล่องแคล่วว่องไวมันไม่มีแล้วเพราะมันรู้อันเดียวแล้วมันไม่เอาอื่นแล้ว
ใช่อาจารย์มันนิ่งๆไปแล้ว
มันนิ่งแล้วสงบแล้วเข้าถ้ำแล้วมันไม่ออกมาเรียนรู้อารมณ์ข้างนอกแล้ว แล้วจะไม่ให้เสียได้ไงสภาพจิตตรงนั้นนะฮะ เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติธรรมชาติของมันเป็นยังไง มันจะคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว ทุกอารมณ์ทุกทวารมามันพร้อมที่จะเรียนรู้ เนี่ยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้เราไปกดข่มไปควบคุมบังคับเอาไว้ อันอื่นมาก็มาฉันไม่เอาฉันไม่รู้เรื่อง
อ๋อไม่สนใจอาจารย์
เนี่ยสภาพจิตเสียแบบนั้นนะ ไม่รู้ไม่เคยรู้เลยว่าสภาพจิตมันเสียแบบนี้ เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป ทีนี้ต้องมาเจริญ วิปัสสนาตัวเนี้ยเรียนรู้กับธรรมชาติ แล้วก็ไอ้ที่เคยทำมาแล้วอะสมาธิตรงนั้นอะไม่ต้องทำแล้วเลิกทำไป
ครับ
เพราะมันไม่ไปไหนหรอกมันมีแต่รวมมีแต่นิ่งเข้าถ้ำ
ครับ
ไม่ไปไหนไม่พัฒนาไม่เจริญ
อืม
แต่มาเจริญสติปัฏฐานหรือวิปัสสนาตัวเนี้ยมันจะเรียนรู้ทั้งที่ทำมาแล้ว
และที่กำลังจะทำใหม่
ที่กำลังเรียนรู้ต่อมานี่แหละที่ทำมาแล้วไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องทำเหมือนเมื่อก่อนหรอก พอกายมันสงบจิตมันสงบเดี๋ยวมันมาแล้วมันรวมง่าย ไวมากอ่ะจนกว่าเราจะรู้ว่ามันเข้าถ้ำไปแล้วรวมแล้ว
ครับ
เพราะนั้นไม่ต้องทำแล้ว ลองคิดที่ว่าพอเริ่มจะทำมันคิดยังไง มาเรียนรู้ตัวนี้บ้าง ถ้าเห็นตัวนี้ไปจะรู้ว่าโอ้มันมีการริเริ่ม มีเจตนาตั้งใจจะทำ ตั้งใจจะกำหนด เนี่ยมันมีเจตนาตัวนี้ขึ้นมาก่อน
อาจารย์
จ้างใจหรือว่าจงใจ
ครับ อาจารย์ครับมันวันเนี้ยตอนกลางวันนะอาจารย์ ตอนที่ผมก็ ปล่อยนะครับอาจารย์แล้วผมก็ไม่ พยายามจะไม่ไปแบบไป นั่งสมาธิไม่อะไรเงี้ยผมก็มานั่งปุ๊บ เวลาผมรับรู้อย่างมีโยมเข้ามาตัดหญ้าอย่างเงี้ยผมก็รู้อันนั้นตัดหญ้าเสียงตัดหญ้าผมรับรู้อย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์ แล้วมันเหมือนกับมีบางอย่างอะอาจารย์ที่ผมฝึกมามันบอกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ท่านน่ะจะฟุ้งซ่านนะ เหมือนกับว่าแบบรู้ว่าตัดหญ้าเนี่ยปล่อยไปเลยแล้วก็ มาอยู่กับกายเนี่ยนิ่งๆไว้ผมมีความรู้สึกแบบนี้ทุกครั้งเลยอาจารย์
อันนี้นะจะเล่าให้ฟังคือ
ฮะ
มัน ชอบนิ่งๆชอบสงบ
ครับ มันเหมือนมันต่อต้านกัน
และมันไม่ชอบเสียงที่มันมารบกวนความสงบมัน
ใช่อาจารย์
และมันก็มีการต่อต้านแล้วมันมีการจะเข้าถ้ำต่อมา
ใช่ ใช่
แต่ให้เรียนรู้เขาเท่านั้นแหละแล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ให้เขาไปเรียนรู้เสียงมาก็ให้มันรู้
ครับ
อย่าไปรวมอย่าไปนิ่งอย่าไปทำเขาไว้ถ้าทำอีกจะเข้าถ้ำแล้วเข้าไปที่เดิมแล้วจะอาจจะหนักกว่าเก่า เพราะว่ามันไม่ชอบมันปฏิเสธเสียง มารบกวนมันแล้วมันจะต้องเอาให้ได้สงบ
ใช่ใช่ ใช่บอกเลยว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยจิตท่านจะฟุ้งซ่านนะเนี่ยท่านทำแบบเดิมสิมันนิ่งดี
และอีกอย่างหนึ่งฟุ้งซ่านเนี่ย เขาจะเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา แล้วจะเป็นปัจจัยให้มารู้อารมณ์อย่างอื่นด้วย เช่นคิดนึกปรุงแต่งหรือฟุ้งซ่านเนี่ยเขาจะ มีการเปลี่ยนอารมณ์อ่ะ
ครับ
ฟุ้งซ่านเขาก็ฟุ้งไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต
ครับ
คิดนึกปรุงแต่งก็เรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่องปัจจุบัน
ครับ
แต่ถ้าไปหยุดหยุดนิ่งนิ่งดิ่งดิ่งเพลินเพลินเข้าถ้ำอ่ะมันไม่รับรู้อารมณ์พวกนี้ และมันก็ยินดีพอใจในอารมณ์ที่นิ่งนิ่งสงบ
ครับ
แล้วพอไม่สงบมันก็ไม่ชอบ มันก็หาวิธีที่จะทำให้มันสงบเพราะนั้นเรียนรู้ที่มันไม่สงบบ้าง
ฝึกมาหลายปีนะ <laughs> ฝึกจนชำนาญเลยอะ
ก็เพราะฝึกมานานนะตรงเนี้ย
ฝึกจนชำนาญเลย
ใช่ฝึกจนชำนาญคุ้นเคยแต่ทีนี้
ผมฟังอาจารย์พูด
ให้เรียนรู้เท่านี้แหละไม่ต้องไปปฏิเสธเขาและอีกอย่างในไอ้ฟุ้งซ่านเนี่ย มันเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา ถ้าหากวิปัสสนาเกิดมันจะรู้ถึงนามฟุ้ง เนี่ยพอเสียงมาปั๊บมันก็รู้สึกนามได้ยินได้เลยถ้าเป็นวิปัสสนา แต่ถ้าสงบซะแล้วเนี่ยเสียงจะมา ฟุ้งไม่มีมันทำงานไม่ได้หรอกวิปัสสนาไม่เกิดหรอก ไม่ใช่อารมณ์ของเขาไอ้นิ่งๆอ่ะ แต่ถ้านิ่งแล้วรู้แบบขณิกสมาธินะ แล้วรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณอันนั้นถึงจะเจริญวิปัสสนาได้
อ๋อนั่นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ